ฮันไมกิ้งทำงานด้านกฎหมายมาตลอดชีวิตไม่ว่าจะในสหรัฐอเมริกาหรือจีน การศึกษากรณีตัวอย่างล่าสุดเป็นสิ่งสำคัญมากในงานของเธอ เพราะเธอรู้ดีว่าการแก้ไขบทกฎหมายเป็นเรื่องที่ยาวและระมัดระวัง ดังนั้นหากคุณต้องการดูแนวทางกฎหมายล่าสุดและแนวปฏิบัติทางศาลล่าสุด การศึกษาคดีทางกฎหมายจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด จากการศึกษากรณีเหล่านี้เธอยังได้เรียนรู้ว่าเทคโนโลยีสเกลเปอร์ได้รับความนิยมในปัจจุบันอย่างไร เธอพูดกับเย่เฉิน ขณะนี้มีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มาตรฐานการลงโทษยังคงค่อนข้างอนุรักษ์นิยม ในตลาดบันเทิงในปัจจุบันค่าเบี้ยประกันภัยกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ และอัตรากำไรของนักเก็งกำไรทางเทคนิคและที่เกิดขึ้นจริง ผลประโยชน์ที่พวกเขาได้รับก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ประโยชน์ของพวกเขายังค่อนข้างเบา เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติของศาลได้ในเวลาอันสั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องหาวิธีพื้นฐานเพื่อป้องกันไม่ให้นักเก็งกำไรทางเทคนิคประเภทนี้เกาะติดกับเราเพื่อดูดเลือด เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า แนวทางการเล่นของนักเก็งกำไรทางเทคนิคคือการลงทุนทั้งกำลังคน ทรัพยากรวัสดุและแม้กระทั่งด้านเทคนิคอำนาจที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งแรก ในกรณีนี้เราจะเปลี่ยนความคิดของเราและไม่กำหนดเวลาคว้าตั๋วแบบนี้ได้หรือไม่ อย่าจับตั๋วตามเวลา เหอหยวนเจียงถามเย่เฉิน แล้วมันควรจะทำยังไงดี จับสลาก เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง ก่อนอื่นเราจะสร้างช่องทางการลงทะเบียนเพื่อให้ทุกคนที่ต้องการดูรายการลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมการจับรางวัล จากนั้นเราจะมาที่คอมพิวเตอร์เพื่อจับฉลากตามต้องการ ในเวลานั้นให้ฝ่ายทนายความเข้ามาแทรกแซงเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะได้เสมอกัน เหอหยวนเจียงกล่าวอย่างมีวิจารณญาณ นี่เป็นวิธีการที่ดีนอกจากนี้ยังสามารถหลีกเลี่ยงความแออัดของเครือข่ายที่เกิดจากผู้ใช้จำนวนมากที่เร่งรีบในการซื้อ ทุกคนลงทะเบียนด้วยชื่อจริงเพื่อเข้าร่วมลอตเตอรี่ ทุกคนมีโอกาสเพียงครั้งเดียวไม่ว่าจะมีคนเข้าร่วมกี่คนก็ตาม ไม่มีทางที่นักเก็งกำไรทางเทคนิคจะเพิ่มอัตราความสำเร็จของบางคนรวมกันได้ด้วยระบบชื่อจริงเต็มรูปแบบไม่มีอะไรที่นักเก็งกำไรจะทำได้ การใช้ข้อมูลประจำตัวของผู้คนจำนวนมากเพื่อเพิ่มโอกาสในการคว้าคะแนนโหวตนั้นสมบูรณ์แบบ ฮั่นเหมยอชิงก็พยักหน้าและกล่าวว่า ตราบใดที่กระบวนการลอตเตอรี่ยังยุติธรรมและ เพียงเท่านี้ก็จะมีการตัดสินใจขั้นสุดท้าย ผลลัพธ์จะต้องยุติธรรมอย่างแน่นอน เหตุใดพวกเขาจึงไม่เต็มใจที่จะใช้วิธีง่ายๆเช่นนี้ เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เต็มใจที่จะใช้มัน แต่พวกเขาไม่เต็มใจที่จะใช้มัน ธุรกิจไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต พวกเขาต้องการได้รับสิ่งที่พวกเขาควรได้รับ และสิ่งที่พวกเขาไม่ควรได้รับ หากคุณขอให้พวกเขายุติการถลกหนัง พวกเขาเองก็เป็นพวกถลกหนังที่ใหญ่ที่สุด ขวา เราไม่ต้องการทำเงินจำนวนนี้ดังนั้นเราจึงมีหลายวิธีในการป้องกันปัญหานี้ ตราบใดที่เราไม่มีปัญหาภายในตั๋วก็จะไม่มีปัญหากับแฟนๆทุกคนจะเข้าร่วมการจับสลากตามของพวกเขา ความสามารถและโชคถ้าพวกเขาชนะพวกเขาจะได้รับแจ้งทางข้อความไปยังช่องทางการของเรา แต่ไม่ว่าใครจะซื้อตั๋วของเราก็ชมได้ด้วยตนเองเท่านั้น กฎเกณฑ์ต้องจดไว้ตอนขายตั๋วเมื่อตรวจพบว่าไม่ใช่บุคคลแล้วเราก็มีสิทธิปฏิเสธการเข้าชมและทำตั๋วเป็นโมฆะได้ หากมีคนยอมเสี่ยงโอนหรือถ้าซื้อตั๋วคนอื่นสุดท้ายก็ไม่มีตั๋ว ตกลง เหอหยวนเจียงกล่าวว่าเราจะเริ่มจัดการเรื่องนี้ทันที มันง่ายมากที่จะพัฒนาระบบลอตเตอรี่ในเวลาอันสั้น หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ถามเย่เฉิน คุณเย่เราจะทำได้เมื่อใดประกาศอย่างเป็นทางการ เรื่องนี้เหรอพอเรื่องนี้ประกาศอย่างเป็นทางการก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากแน่นอน ทาวาน่าดังเกินคาดยิ่งเราเริ่มส่วนที่ร้อนแรงได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เย่เฉินคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่า ถ้าคุณต้องการให้เรื่องนี้เป็นหัวข้อข่าวในประเทศทันที วิธีที่ดีที่สุดไม่ใช่สำหรับเราที่จะประกาศอย่างเป็นทางการ แต่เพื่อให้หอคอยประกาศอย่างเป็นทางการ วานาประกาศข่าวปลอมเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของเขาบ่อยครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไม่มีอะไรจะตรงไปก็ว่าการประกาศอย่างเป็นทางการจากศิลปิน ตามที่เขาพูดเขากล่าวว่า มาทำสิ่งนี้กันเถอะโปรดแจ้งผู้บริหารภายในของฉางจี้อิงออโตโมบายโดยเฉพาะทีมโปรโมทแบรนด์และบอกพนักงานของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการประชุมภายในก่อน และเตือนพวกเขาว่าไม่มีข้อตกลงการรักษาความลับ โดยการเปิดเผยต่อโลกภายนอกพวกเขาจะบอกข่าวให้ญาติและเพื่อนของตนทราบโดยเร็วที่สุด แต่ต้องจำไว้ว่าอย่าเปิดเผยว่ามีคอนเสิร์ตทั้งหมด ยี่สิบ คอนเสิร์ตแค่พูดถึงคอนเสิร์ตเดียวพอเริ่มหมักจากระดับสาธารณะก็จะขยายจาก สิบ เป็น สิบ เพราะทุกคนไม่สามารถรู้ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ในขณะที่เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข่าวและเนื่องจากไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากฉางจี้อิงออโตโมบายข่าวซุบซิบประเภทนี้จะแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างแน่นอน ซึ่งสามารถยกระดับความคาดหวังของสาธารณชนไปสู่ระดับสูงสุดได้ เมื่อความคาดหวังของสาธารณชนเพิ่มขึ้น สื่อจำนวนมากจะพยายามตรวจสอบอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน ในเวลานั้นในบรรดาคำค้นหายอดนิยม สิบ อันดับแรกบนโซเชียลมีเดียก็คงมี ห้า รายการที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยเรื่องนี้ ในเวลานี้ไม่จำเป็นต้องประกาศอย่างเป็นทางการ เพียงให้ตะวันนาประกาศข่าวคอนเสิร์ตทั้งหมด ยี่สิบ รอบผ่านช่องทางของตะวันนาความนิยมของแฟนๆในประเทศและโซเชียลมีเดียจะระเบิดอย่างแน่นอน เอาล่ะ เหอหยวนเจียงพูดโดยไม่ลังเล ถ้าอย่างนั้นฉันจะเริ่มทำงานในเรื่องนี้และพยายามเผยแพร่ข่าวซุบซิบในคืนนี้ผ่านแวดวงสังคมส่วนตัวของพนักงานภายในของบริษัท เก้า โมงเย็นแล้ว เรื่องซุบซิบชิ้นหนึ่งแพร่กระจายอย่างดุเดือดในแวดวงสังคมของชาวจินลิ่ง พนักงานฉางจี้อิงออโตโมบายหลายคนรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้บอกครอบครัวและเพื่อนฝูงว่านักร้องหญิงชื่อดังอย่างทาวาน่าสวีทมีแนวโน้มจะร่วมมือกับฉางจี้อิงออโตโมบายเพื่อจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวที่จินหลิง ทันทีที่ข่าวนี้ปรากฏก็เริ่มแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วทันทีที่เย่เฉินกลับมาถึงบ้านเซียวชูหอรานก็พูดกับเขาว่าที่รักรูลินเพิ่งส่งข้อความวีแชทมาให้ฉันมีข่าวลือว่าตะวันนากำลังจะมาหาจินหลิงจัดคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ จริงเหรอ เย่เฉินถามทำท่าอยากรู้อยากเห็น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหลังจากที่เราไปโตเกียวเพื่อดูคอนเสิร์ต เธอก็มาจัดคอนเสิร์ตหน้าบ้านเรา ฉันก็สงสัยเหมือนกัน เซียวชูหอรานกล่าวว่ารูโอลี่บอกฉันว่าดูเหมือนนะว่าฉางจี้อิงออโตโมบายที่จัดตั้งขึ้นใหม่จะร่วมมือกับตะวันนาและเชิญเธอให้จัดคอนเสิร์ต แต่ฉางจี้อิงออโตโมบายยังไม่ได้แสดงจุดยืนอย่างเป็นทางการ แต่เรื่องนี้ลองคิดดูดีๆฉางจี้อิงออโตโมบายมีเงินมากมายและเพิ่งก่อตั้งมา ถึงเวลาที่พวกเขาต้องส่งเสริมและสร้างอิทธิพลให้กับแบรนด์แล้ว คงจะไม่ยากเลยที่จะชวนตะวันนามาถือครองคอนเสิร์ต นั่นก็จริง เย่เฉินพยักหน้าเบาๆ อันที่จริงนี่คือผลประชาสัมพันธ์ที่เขาต้องการ เธอต้องการให้ทุกคนหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเธอก็ต้องการให้ทุกคนคาดเดาถึงความถูกต้องและความเป็นไปได้ของเรื่องนี้ เมื่อทุกคนกำลังหารือกันแต่เธอก็ต้องทำเช่นนี้จนกว่าจะได้รับการตรวจสอบเรื่องก็จะแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ เซียวชูหอรานกล่าวด้วยรอยยิ้มเรามีกลุ่มดีไซเนอร์ท้องถิ่นในจินหลิง และตอนนี้พวกเขากำลังปรึกษาเรื่องราคาตั๋วคอนเสิร์ต บางคนบอกว่าหากคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นจริง ราคาตั๋วควรจะสูงกว่าคอนเสิร์ตของคุณโจ มันแพงกว่ามากบางทีราคาตั๋วสำหรับแถวแรกอาจเป็นหกหลัก เฉินกล่าวว่า หากข่าวนี้เป็นจริงคุณสามารถลองซื้อตั๋วได้คุณไม่ชอบเธอจริงๆ หรือคุณจะรู้สึกแตกต่างออกไปอย่างแน่นอนหากคุณได้ดูคอนเสิร์ตของเธอที่บ้าน เซียวชูหอรานส่ายหัวและยิ้ม จะไปคว้ามันได้ยังไง ฉันเริ่มคว้าตั๋วของคุณโจเมื่อไม่กี่ปีก่อน ฉันไปที่นั่นหลายครั้งและไม่เคยได้รับเลย ทุกครั้งที่ไปตรงเวลาตั๋วขายหมดโดยเฉพาะตั๋วที่นั่งดีๆ ตั๋วทุกใบขึ้นราคาหลายเท่าหรือสิบเท่าเลยทีเดียว อุกอาจ เย่เฉินยิ้มและไม่พูดอะไรขณะนี้ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วทั้งเมือง ทุกคนที่สนใจกำลังหารือเรื่องนี้ บรรลุเป้าหมายของเขาแล้วคนทั่วประเทศอาจเริ่มหารือเรื่องนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สิ่งต่างๆสามารถตะวันนาประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อกระแสร้อนแรง